สี่ พื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะครับ เป็นการเรียนต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ในหัวข้อเรื่องของพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมด้านเท่า นะครับ สูตรการหาพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมด้านเท่า ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณเส้นตั้งฉากคูณความยาวรอบรูป นะครับ ก็สำหรับตัวอย่างที่ยกมาให้ก็จะเห็นได้ว่าในรูปหลายเหลี่ยมนะครับเขาจะจะกำหนดเรื่องของความยาวนะครับ กับเส้นตั้งฉาก นะครับ ซึ่งเส้นตั้งฉากก็คือลากจากจุดศูนย์กลางของรูปนะครับ มาตั้งฉากกับด้านจะเป็นด้านใดก็ได้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ในรูปของโจทย์เขาจะแสดงมา ให้เป็นตัว ด้านที่อยู่ติดกับพื้นนะครับ หรือตัวที่เป็นฐาน นะครับ ก็จะลากเส้นมาเป็นเส้นประ แล้วก็มีสัญลักษณ์เรื่องของ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่แสดงว่าเป็นมุมฉากนะครับ อันนี้ก็คือเส้นตั้งฉากที่พูดถึงในสูตรนะครับ เพราะฉะนั้นในการหาพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมด้านเท่านะครับ สิ่งสำคัญก็คือเราต้องรู้ว่าความยาวรอบรูป หลายเหลี่ยมด้านเท่านั้นหาจากอะไรนะครับ ก็จะหาจากจำนวนด้านคูณกับความยาวแต่ละด้าน นะครับ เพราะฉะนั้นการจะแทนค่าสูตรในสูตรการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่าได้นั้น นักเรียนต้องรู้หนึ่งเส้นตั้งฉากนะครับสองก็คือความยาวรอบรูป พื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่หนึ่งนะครับจาก ใบงานนะครับ ก็เขาบอกว่ารูปห้าเหลี่ยมที่กำหนดให้มีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ เมื่อ S คือความยาวด้าน และก็ A คือความยาวของเส้นตั้งฉากจากจุดศูนย์กลางไปยังด้าน ในส่วนนี้รูปที่เขายกตัวอย่างมาให้เรานะครับ ก็เป็นรูปห้าเหลี่ยมนะครับ ก็จะมีจุดศูนย์กลางมีเส้นตั้งฉากนะครับ แล้วก็ใต้รูปก็กำหนดไว้ว่า ตัว A เท่ากับเจ็ดนะครับเจ็ดเมตร แล้วก็ตัว S เท่ากับแปดเมตร นะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าในโจทย์แล้วว่า S คือความยาวด้านนะครับ A คือความยาวของเส้นตั้งฉากจากจุดศูนย์กลางไปยังด้าน ทีนี้เราก็มาเขียนวิธีทำนะครับเวลาทำโจทย์ก็เขียนวิธีทำรูปเพราะวาดมาให้แล้ว ถ้าไม่มีรูปให้เราก็วาดเองก็ได้นะครับ นะครับ วิธีทำพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ตามสูตรก็เท่ากับเศษหนึ่งสอง คูณเส้นตั้งฉาก คูณความยาวรอบรูป นี้จากโจทย์ที่เขาให้มานะครับ เราจะเห็นได้ว่าเส้นตั้งฉากเรามีแล้วคือตัว A นะครับเจ็ดเมตร แต่สิ่งที่หายไปก็คือความยาวรอบรูปที่เรายังไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราจะยังแทนค่า ในสูตรไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาหาความยาวรอบรูปก่อน เพราะฉะนั้นบรรทัดที่สองของวิธีทำก็เลยเขียนว่า เมื่อความยาวรอบรูปเท่ากับจำนวนด้านคูณความยาวแต่ละด้าน นะครับ อันนี้เป็นสูตรการหาความยาวรอบรูปตั้งแต่เรื่องความยาวรอบรูปมาแล้ว นะครับสำหรับ รูปหลายเหลี่ยมนะครับ ก็จะได้จำนวนด้านก็คือห้านะครับ ความยาวแต่ละด้านก็คือตัว S เขาให้มาแล้วเป็นแปด เพราะฉะนั้นความยาวรอบรูปก็เลยเท่ากับห้าคูณแปด นะครับห้า แปดก็สี่สิบก็ใส่หน่วยไปสี่สิบเมตร นะครับ แล้วก็มาเขียนอีกว่าและเส้นตั้งฉากก็คือ A นี่นะครับเท่ากับเจ็ดเมตร เราก็สามารถแทนค่าในสูตรการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่าได้แล้วว่า นะครับเศษหนึ่งส่วนสองคูณเส้นตั้งฉากคูณความยาวรอบรูปก็เลยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณเจ็ดคูณสี่สิบ นะครับแล้วเลยก็คูณไปนะครับเศษหนึ่งส่วนสองคูณเจ็ดคูณสี่สิบได้ผลลัพธ์เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบก็ใส่หน่วยเป็นตารางเมตรนะครับ แล้วก็มาสรุปคำตอบอีกทีหนึ่งว่ารูปห้าเหลี่ยมที่กำหนดให้ นะครับมีพื้นที่หนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตร แล้วก็ขั้นสุดท้ายก็ตอบเป็นเลขไทยหนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตรเพราะฉะนั้นโจทย์แบบนี้ไม่ได้ยากนะครับก็ให้นักเรียนจดจำสูตรนะครับถ้ายังจำไม่ได้ก็ใช้วิธีการเปิดหนังสือดูก่อนแล้วก็เขียนลงไป ว่าพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมด้านเท่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณเส้นตั้งฉากคูณความยาวรอบรูป เราก็มาดูจากโจทย์หรือดูจากรูปที่กำหนดมาให้ว่า มีเส้นตั้งฉากหรือยังนะครับมีความยาวรอบรูปหรือยังถ้าขาดส่วนใดไปก็ จะต้องหาเพิ่มเติมซึ่งส่วนใหญ่เป็นเรื่องของความยาวรอบรูปนะครับ ก็สำหรับตัวอย่างที่หนึ่งก็ ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับตัวอย่างที่สามนะครับ แสดงวิธีหาพื้นที่ของรูปเหลี่ยมด้านเท่า นะครับเมื่อ A เท่ากับความยาวของเส้นตั้งฉาก จากจุดศูนย์กลางไปยังด้าน S คือความยาวของด้านอันนี้เป็นโจทย์ในหนังสือเรียนนะครับหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดข้อหกซึ่งก็จะเป็นตัวอย่างนะครับให้นักเรียนดูก่อนที่จะได้ลงมือทำแบบฝึกหัด นะครับเป็นงานส่งของสัปดาห์นี้นะครับ ก็มาดูนะครับ ก็จากรูปนะครับเราก็นับก่อนเลยว่ารูปเหลี่ยมที่กำหนดให้มันเป็นรูปกี่เหลี่ยมนะครับเราก็เขียน ตัวเลขนับด้านไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับในรูปนี้ก็ นักเรียนก็ นับไปนะครับเราก็จะได้ว่า มีทั้งหมดสิบสองด้าน นะครับเราก็ไปเขียนวิธีทำนะครับก็ตามที่บอกว่าเราเขียนด้านของรูปหลายเหลี่ยมที่กำหนดไปแล้วทั้งหมดสิบสองด้านจากการนับของเรา นะครับจากนั้นก็ตามสูตรมันต้องเป็นเศษหนึ่งสองคูณเส้นตั้งฉากนะครับคูณความยาวรอบรูป ทีนี้เส้นตั้งฉากมีแล้วนะครับก็ขาดความยาวรอบรูปเพราะนั้นเราก็ต้องหาความยาวรอบรูปก่อน นะครับด้านต่อมาก็เลยเขียนว่าเมื่อความยาวรอบรูปเท่ากับจำนวนด้านคูณความยาวแต่ละด้านนะครับความยาวรอบรูปก็ หาจากสิบสองคูณกับสามสิบสอง นะครับก็ไปตั้งคูณด้านนอกก็จะได้เท่ากับสามร้อยแปดสิบสี่นิ้ว นะครับจากนั้นเราจะหาพื้นที่เราก็ต้องเขียนข้อมูลให้ครบก็ใส่เพิ่มเข้าไปเป็นเส้นตั้งฉาก นะครับก็คือตัว A เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด นิ้ว นะครับโจทย์ป หก ส่วนใหญ่นะครับก็จะให้เป็นเรื่องของทศนิยมหนึ่งตำแหน่งมาหรือสองตำแหน่ง สำหรับการคูณเพื่อหาผลลัพธ์ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เข้าสูตรการหาพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมด้านเท่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณเส้นตั้งฉากคูณความยาวรอบรูป นะครับอันดับต่อมาก็จะได้ พื้นที่รูปสิบสองเหลี่ยมนะครับอันนี้เราเปลี่ยนเป็นรูปสิบสองเหลี่ยมตามโจทย์หรือตามรูปได้เลย นะครับรูปสิบสองเหลี่ยมด้านเท่าก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเส้นตั้งฉากก็คือตัว A นะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับคูณกับความยาวรอบรูปที่เราหามาจากด้านบนก็คือสามร้อยแป แปดสิบสี่ นะครับ ทั้งหมดก็ตั้งคูณด้านนอกนะครับ ทั้งตามหลักการคูณทศนิยม แล้วก็คูณเศษส่วน อันนี้นักเรียนต้องฝึกให้คล่องนะครับ เพราะ โจทย์ในระดับป .หก สำหรับการสอบเข้าม หนึ่ง นะครับ หรือว่าก็ขึ้นไปเรียนชั้นมัธยมนี้ เราจะเจออยู่บ่อยๆ ในเรื่องของการคูณเศษส่วนนะครับ กับทศนิยม นะครับไปตั้งคูณด้านนอกหาผลลัพธ์มาก็ได้ผลลัพธ์ของพื้นที่รูป สิบสอง เหลี่ยมด้านเท่านะครับ เท่ากับ ห้าพันสามร้อยสิบแปดจุดสี่ ตารางนิ้ว นะครับ เพราะฉะนั้นก็มาสู่คำตอบว่า รูป สิบสอง เหลี่ยมที่กำหนดให้มีพื้นที่ ห้าพันสามร้อยสิบแปดจุดสี่ ตารางนิ้ว นะครับขั้นสุดท้ายก็ตอบเป็นเลขไทยนะครับ ห้าพันสามร้อยสิบแปดจุดสี่ ตารางนิ้ว นะครับทบทวนอีกทีหนึ่งก็คือว่าเริ่มต้นเรามาดูก่อนว่ารูปที่ให้นี้ มันมีกี่เหลี่ยมนะครับ มีความยาวรอบรูปหรือยัง ถ้ายังไม่มีก็หาความยาวรอบรูปไว้ นะครับ แล้วก็เอามาแทนค่าในสูตรนะครับ เศษหนึ่งสองคูณเส้นตั้งฉากคูณความยาวรอบรูปนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา